ตอนนี้ขับรถอยู่ปากน้ำปานนะฮะ กำลังกลับที่พัก เดี๋ยวต้องขับรถ ล่องทะเลก่อน นะฮะ ก็ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ปากน้ำปาน เอ๊ะเราพักรีสอร์ทอะไรนะเธอ เม็ดทรายเงินนะ
ไม่สาย
คืนเท่าไหร่
1,500
คืนละ1,500ก็มีสระว่ายน้ำข้างหน้า ก็ไม่ได้มา ปากน้ำนี้เดือนที่แล้วเราก็มานี่นะ นั่นนะฮะ นี่นะฮะ รถ ก็ เพิ่งหายไข้ไม่สบายฮะ มาที่ปากน้ำปาน ก็ได้พักผ่อนบ้างผมทำงานเยอะ ทำงานหนัก <coughs> ใกล้ละเหลือประมาณกิโลนึง ถึงปากน้ำปานถึงที่พัก นะฮะ เอ๊ะมันอยู่ตรงกับ รีสอร์ทอะไรนะอลาดินหรืออะไร ตรงติดทะเลที่เราอยู่
ไม่รู้เลย
ปากน้ำปานถึงแล้วโอเค bye bye.